ทองชนะซีพีแล้วก็ครั้งล่าสุดชนะสู้ศึก พี ซี มวยไทยครับ
ครับอ่ะนี่ครับอ่ะดูประวัติคู่เอกของเราเลยนะครับฝ่ายแดงเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมฝ่ายน้ำเงินเพชรแสนแสบสจต้งปลาจีนครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เอามาดูฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับนายเกียรติบัณฑิตพื้นบน ยี่สิบสอง ปีครับจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ดีกรีนี่โอ้โหเข็มขัดเพียบเลยครับแชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ True for You แชมป์หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยครับรวมถึง ไอ บี เอฟ มวยไทยนะครับแล้วก็ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทยด้วยครับแชมป์เพียบเลยหัวหน้าคณะผู้จัดการครับพระเอกรักมวยของวงการมวยแล้วครับพี่ป๊อปครับคุณพลรัตน์รอดรักษานะครับตอนนี้ก็เชียร์อยู่ทางหน้า True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ครับพี่ป๊อปบอกว่าเชียร์สิทธิ์รักอยู่ผ่านหน้าจอ True for You แล้วก็ตอนนี้ก็มีเสี่ยเอนะครับเสี่ยเออกิจเกษมครับให้การสนับสนุนตอนนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ นักชกในดวงใจครับซุปตาแชมป์โลกอีกคนนึงครับก็คือเจ้าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้ายอดมวยของเมืองบุรีรัมย์นะครับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้งชนะหนึ่งร้อยหนึ่งแพ้สิบเก้าแล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรแสนแสบสจโต้งปลาจีนครับนายพิทยา บางตะลานะครับยี่สิบเอ็ดปีจากจังหวัดอุบลราชธานีดีกรีนี่เคยเป็นแชมเปี้ยนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินหัวหน้าคณะผู้จัดการครับคุณแชมป์โอ้ยคุณแชมป์สจารุวรรณมีท่านสจโต้งปลาจีนครับให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจารุวรรณครับนักชกในดวงใจนี่มวยเอกมวยดังเลยครับเพชรมณีสจารุวรรณแปดสิบครั้งชนะเจ็ดสิบแล้วก็แพ้สิบครั้งครับ
ต่างศึกต่างสายนะครับ นี่ถือว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรครับกรรมการด้านบนครับธงชัยทองเสวกให้คะแนนมีอรันุชกลางพงษ์พัฒน์ว่องไวและก็ปรวัตรแขกสินธร ยุคนี้นี่ได้ดูมวยเอกจากสายเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรต้องบอกว่าหลายต่อหลายคู่เลยนะครับต้องขอบคุณคู่มวยจากพี่เดียเกียรติเพชรด้วยนะครับคุณทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์แล้วก็เรียนย้ำนะครับศึกวันอิทธิพลมหากุศลครับนี่ถือว่าเป็นต่างศึกทั้งรายการเลยครับพฤหัสบดีที่ยี่สิบแปดกันยายนนี้ครับไม่ไปไม่ได้ครับที่วิกแอร์ราชดำเนินครับผู้บัญชาการแมนนะครับพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์พองานใหญ่เลยครับมอบหมายให้เสี่ยโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ของเรานี่จัดนัดใหญ่นัดการกุศลครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนคู่มวยจากสายศึกเกียรติเพชรกลุ่มพลังใหม่แล้วก็จิตเมืองนนท์ด้วยนะครับเปิดล็อกสามค่าตั๋วห้าร้อยบาทแล้วก็ย้ำนะครับว่ากำไรทุกบาททุกสตางค์หักค่าตัวนักมวยแล้วก็ซื้อเครื่องฟอกไตมอบให้กับโรงพยาบาลวัดสมานด้วยนะครับหรือพุทธโสธรสองนะครับก็ไปเจอกันได้นะครับวันพฤหัสนี้ครับที่ราชดำเนิน
ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่เอกนำรายการครับศึกมวยมันสนั่นเมืองของเราครับสัปดาห์ของคอกีฬามวยอย่างแท้จริงเลยครับพรุ่งนี้มวยสากลนะครับในศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นโลกแล้วก็วันพฤหัสบดีก็ศึกวันอิทธิพลมหากุศลครับนัดใหญ่ครับไม่ไปไม่ได้นะครับเปิดตัวล็อกสาม ห้าร้อยบาทเท่านั้นเองครับเอาละครับมาดูกันต่อบนเวทีครับยกที่สองเน้นแค่โอ้มีหมัดอ่ะเจาะล่างด้วยครับเพชรแสนแสบครับ
อ้าวไฟแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบไม่รู้ว่าเพชรไหน อ้าว เพชรแสนแสบขยับมาเรื่อยนะครับ วันนี้มีแน่มาลุ้นอยู่ที่มุมด้วยนอกเหนือจากสจต้งประจินนะครับ ฝ่ายแดงเพชรไทยแลนด์ ซ้ายมือนะครับแดงน้ำเงินเพชรแสนแสบเขี่ยล่างไปทีนึง เอาทีบเขาเขาหลังมา เพชรไทยแลนด์เอาเพชรแสนแสบเขี่ยอีก ยังยังดูเอาซ้ายสูงเพชรไทยแลนด์ถีบ ถีบยาวๆ เอา เข้าใกล้ไปเรื่อยเอาเตะขา เพชรแสนแสบ เพชรไทยแลนด์โยกไว้โยกไว้ ออกข้างนิดนึงเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ นี่เรื่องคู่มวยให้แฟนได้ลุ้นตลอด ถีบเท้าหน้ายันไว้เอาขวาสวย เพชรแสนแสบยังเข้าไม่ติด เพชรไทยแลนด์แกก็กาดแม่แน่นมากเลยถีบลูกมาลูกถีบอันตรายมากถีบให้เขาเรียกว่าถีบให้รำคาญว่างั้นเถอะ เพชรแสนแสบต้องเข้าให้ติดต้องเข้าใกล้ไปเรื่อยครับ
โอ้โห มาสายหน้าสวยครับเพชรแสนแสบเอาคืนเลยครับเพชรไทยแลนด์ มามวยระดับมวยเอกโคจรมาเจอกันที่สำคัญต่างศึกต่างสายครับโอ้ยกำปั้นบายเพชรแสนแสบ เพชรไทยแลนด์ครับเครื่องยังไม่ติดเครื่องยังไม่ติดครับอือหือดูครับว่าตอนนี้เน้นเจาะช่วงล่างกันอยู่ครับมาขึ้นบนบ้างเพชรไทยแลนด์เพชรแสนแสบครับฟันล่าง ยกสองอยู่ในช่วงยกสองนะครับดูท่าทางทักทายกันแบบนี้เกมเดือดแน่ๆเลยคุณน็อต
แล้วก็ศักดิ์ศรีมวยต่างศึกมันดูเดือดเร้าใจทุกไฟต์อยู่แล้วครับ แดงก็ชกอยู่สม่ำเสมอในสายศึกของเพชรยินดีครับ ดังมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับเพชรไทยแลนด์ส่วนน้ำเงินนี่ก็มาจากสายเกียรติเพชรมาเจาะล่างเตะขาแรงเลยครับพยายามจะเดินเข้าหาชวนทะเลาะอีกคนหนึ่งบูอีกคนหนึ่งบุญนะครับมามีขโมยเตะสูงด้วยครับ
อ้าวบูตลอด น้ำเงินเพชรแสนแสบใกล้ไปใกล้ไปเพชรไทยแลนด์การ์ดไม่ตกเขี่ยขามาทีนึง เพชรไทยแลนด์ แม่ซ้ายซ้าย เอาเตะล่างมาเพชรแสนแสบ ขวาสูงเพชรไทยแลนด์ปลายยกหมดยกที่สอง
เราตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวิน พร้อมด้วยแป้งโยคีและสมีวงกลมรถกระบะมิตซูบิชิไททันและคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ออกอาวุธกันเต็มเต็มเหนียวแล้วครับยกนี้ยกสามครับเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับลูกศิษย์ของ พี เอ อกิจเกษมครับส่วนน้ำเงินนี่เพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนครับลูกศิษย์ของพี่แชมป์สจารุวรรณแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสจโต้งครับตอนนี้เน้นเน้นแข้งหมัดมาสวนแล้วก็เจาะล่างไปทีนึงครับ
ไฟแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบ เตะขาไปขวาสูงเพชรไทยแลนด์ เพชรแสนแสบ ย่องย่องมา เอ้าเพชรไทยแลนด์ซัดเอาขวาไปเพชรแสนแสบมาดีว่าหลบทัน มายังไม่รู้ว่าเพชรไหนเพชรแสนแสบน้ำเงินนะเข้าใกล้ไปอีก เล่นล่างไปอีกทีนึงขวาสูงเพชรไทยแลนด์ถีบไว้ขาไปเพชรแสนแสบขามา เอาเสียบแล้วนายเอาตีไปเพชรแสนแสบเพชรไทยแลนด์เอายกช้ากว่า ตีไปอีกเพชรแสนแสบเพชรไทยแลนด์ฟันเลยเพชรแสนแสบกรรมการแยกไหมยังไม่แยกเอาล็อกไว้เอาตีมาตีไปเพชรไทยแลนด์
โอ้โหนี่ครับ มายกสามครึ่งทางแม่น้ำเงินนี่เขาเน้นเน้นขาหน้าซ้ายของเจ้าไฟแดงเหลือเกินครับโอ้โหแต่ดูครับ มาเอาดูนายอาชีพถนัดเพชรไทยแลนด์ โอ้โหดูขวางไว้ไม่ให้ขึ้นมาตอนนี้นายครับมาแลกกันแลกกันอุตลุดเลยนายยัดเข้าไปเพชรไทยแลนด์มาอาจารย์ธงชัยแกแยกออกมาก่อนครับ
ตอนนี้สงครามเข่าเกิดขึ้นแล้วครับเกิดขึ้นที่สนามมวยนานาชาติรังสิตแห่งนี้แหละครับ เพชรแสนแสบก็ยังหาช่องเจาะอยู่เพชรไทยแลนด์ก็ชกในเกมที่ตัวเองถนัดมาแห่กันเน้นช่วงล่างอ่ะในครับดูในใครจับได้เปรียบยัดกันไปตั้งแขนตั้งแขนไว้มีเฉาะล่างยัดเข่าคืนไปมีศอกใกล้ๆอ้าวเข่าไปวงในวงในใครจะใครจะจับได้เปรียบครับ
เสียบไปอีกทีหนึ่งเพชรไทยแลนด์ เพชรแสนแสบตีมาเพชรไทยแลนด์ไป เทกระจาดเพชรแสนแสบล้มไปอยู่ยกมามีฟ้องมีฟ้องยังกรรมการยังไม่เตือนฝ่ายแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบ เอาเสียบไปเพชรแสนแสบ เสียบไม่เสียบ ไล่แขนเอาตีอีกดอกหนึ่งเพชรเพชรไทยแลนด์มา ลุ้นอยู่ที่ว่าข้อใครดีข้อใครดีข้อใครแข็งเอาอย่าล้มนะอย่าล้มเอาเสียบไปปลายยกแล้วนะครับอีกนิดเดียว ฝ่ายแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบ ไม่เอ้าขาไปเพชรเพชรแสนแสบทีบอีกทีนึง แทงมาเอาฟันมา มาดูดูดูได้ตรงไหนเอาเพชรไทยแลนด์เพชรแสนแสบแทงสองดอกปลายหมดยกที่สามนะครับ
การแข่งขันมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ครับพร้อมด้วย เจ เจ ปอซาวน่าร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลและก็บริหารงานอยู่ครับขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับตามกันต่อยกสี่ครับ
เพชรไทยแลนด์แดงนะครับน้ำเงินนี่เพชรแสนแสบเพชรยินดีปะทะเกียรติเพชรอีกหนึ่งคู่ครับ จัดที่ไหนเมื่อไหร่ก็ต้องบอกว่าเจียวจ้าวแล้วก็แฟนมวยชอบมากเลยครับอ่ะมาประลองกำลังไหนก็หักหักแม่ หักล้มลงไปทั้งคู่ครับ
แม่ลูกนี้หักคอไม่หินสาเลย ทางเพชรไทยแลนด์ แดงน้ำเงินเพชรแสนแสบล่อขาไปทีหนึ่งเล่นในแล้วเพชรไทยแลนด์เสียบกันไว้เพชรแสนแสบเพชรไทยแลนด์โมโหแล้วอ้าวลุยอย่างเดียวแล้วเพชรไทยแลนด์ ไม่รู้หมู่หรือจะเอากระชากมายังตีไม่ไม่หลุดไม่หลุด มาทีมน้ำเงินนี่บึกเลยอะนะเยอะสจโต้ง แล้วก็นี่ มีแน่สิทธิ์เสยมาลุ้นด้วยเกียร์ปรามิเอ้ามาลุ้นมาเพชรแสนแสบไฟแดงเพชรไทยแลนด์เข้าใกล้ไปถีบ มาล็อกไว้ตีไปถอยหลังมาโอ้ พันขากรรมการเห็นหรือเปล่าครับกรรมการเห็นไหม แม่กรรมการ
อ่านี่ครับอ่านี่ครับความเป็นต่างศึกต่างสายนี่แหละครับ นัดนี้เหมือนวอร์มเครื่องวอร์มเครื่องวันพฤหัสบดีราชดำเนินนะคุณออสต่างศึกต่างสายทั้งรายการ
แล้วก็เป็นนัดการกุศลด้วยนะครับ ในศึกวันอิทธิพล มหากุศลครับพฤหัสบดีที่ถึงนี้แหละครับยี่สิบแปดกันยายนก็เหลืออีกสองวันสอง สองวันเท่านั้นครับ ผ่านไปนาทีครึ่งครับยกสี่ก็ยังพยายามเดินหน้าหาเรื่องอย่างเดียวครับเพชรไทยแลนด์ จับไปจับมากรรมการแยกหน่อยครับ
ลุ้นลุ้น ไฟแดงเพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบ เพชรแสบเข้าใกล้แล้วล็อกวัดตีไปเพชรไทยแลนด์ เพชรแสนแสบติดตัวตลอด มา ตีไป มาแต่ว่า น้ำเงินคอยกันไว้ กัน เอาตั้งรับโต้ไว้เขี่ยขาไปทีนึงเอามาล็อกเลยนี่ล็อกในล็อกไว้ แม่ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะล็อกแบบนี้อย่าหลุดนะเอา
นี่ครับ ว่าอ่ะตอนนี้ อ่ะเพชรไทยแลนด์ ดูครับว่ายัง ใช้ลูกถนัดได้ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับอ่ะตอนนี้หาตัวหาตัวเพชรแสนแสบอยู่โอ้ตอนนี้ไม่อยากอยู่ใกล้แล้วครับเจ้าเพชรแสนแสบอ่ะเพชรไทยแลนด์เบียดติดชิดในเข้าไปติดเข้าไปนี่ครับ
พยายามจะ ขวางไว้แต่ว่า ยังตีไม่ได้ครับเหลืออีกสิบห้าวิครับปลายยกที่สี่นะครับ ก็พยายามจะหาเรื่องครับแต่ว่าแหมเพชรแสนแสบก็เนี่ยครับพยายามเก็บกันอาวุธแล้วก็ล็อกเอาหักล้มลงไปครับปลายยกที่สี่ หมดยกสี่ครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมาซัดกันยกหน้ายกห้าครับ
นี่เรื่องมวยสากลนี่ไม่ต้องห่วงเดินทางไปต่างประเทศบ่อยบ่อยบ่อยเลยทีเดียวเอามาลุ้นกันต่อนะครับบนเวทียกสุดท้าย
ครับ
ไฟแดงนะครับเพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบครับ
อ่ะนี่ครับ <laughs> ฝ่ายแดงสถานการณ์ตามหลังครับมาตอนนี้ มา ลองโชว์ลูกเด็ดขาดด้วยครับเพชรไทยแลนด์อือหืออาแต่ดู เนี่ยครับมาพอแกออกนำแล้วเริ่มชกยากเลยครับอ่ะโจทย์ยากให้เพชรไทยแลนด์ครับรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมนะครับเตะก้านคอศอกกับเข่าลอย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาท แผลแตกสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับส่งเสริมสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
แล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับศึกวันอิทธิพลมหากุศลครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับไปเจอกันที่สนามมวยราชดำเนินครับ พ่องานใหญ่ครับผู้บัญชาการแมนครับพลตำรวจโทอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ครับมอบหมายให้เสี่ยโบ๊ทของเรานะครับ จัดนัดยิ่งใหญ่และก็เป็นการกุศลนะครับรายได้ค่าตั๋วทุกบาททุกสตางค์หากค่าตัวนักมวยแล้วก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลวัดสมานนะครับเพื่อซื้อเครื่องฟอกไตครับ ตอนนี้เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีก็นำร่องไปแล้วครับหนึ่งเครื่องประมาณ ห้าแสน บาทนะครับสำหรับคู่มวยในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับมีมังกรเหล็กเปิ้ลนครเจอกับวุฒิกรสวนน้ำทันคีรีเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับปะทะกับยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์หรือชออัจฉริยะนะครับ ฤทธิเดชชอวิมลศิลป์ครับต่อปอนด์หนึ่งให้กับยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์นะครับแล้วก็คู่เอกเพชรเมืองศรีที่เด็ดเก้าเก้าครับเจอกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์สี่คู่นี้จะถ่ายทอดทาง True for You นะครับส่วนอีกห้าคู่เอกนะครับไม่มีการถ่ายทอดทุกช่องทางนะครับ คมตักออัจฉริยะครับเจอกับธนูเพชรวอสังประภัยรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์ครับปะทะกับศิวกรเกียรติเจริญชัยฉายล่าพอหลักบุญครับกับวิวเพชรโกศล หลังขาวอสังประภัยเจอกับขุนหารเล็กสิงห์มาวินแล้วก็คู่ปิดท้ายชูเจริญดาบรันสารคามครับปะทะกับตะเภาแก้วสิงห์มาวินค่าตั๋วนี่ห้าร้อยบาทแล้วก็ หนึ่งพัน บาทย้ำนะครับว่ารายได้หักค่าตัวนักมวยก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลวัดสมานนะครับเพื่อซื้อเครื่องฟอกไตนัดนี้ถือว่าเป็นนัดการกุศลจริงๆครับศึกวันอิทธิพลมหากุศลพี่เปิ้ลนครนี่ย้ำเลยครับว่าไม่ต้องทานข้าวเย็นนะครับเดี๋ยวไปทานหน้าเวทีครับ
นี่นะครับทุกอย่างพร้อมหมดเลยว่างั้นเถอะผู้จัดการแมนนะครับเอารายการนัดนี้นะครับสุดๆและสุดยอดเลยที่ราชดำเนิน ฝ่ายแดงนะวันนี้เพชรไทยแลนด์น้ำเงินเพชรแสนแสบ ก็รอเวลาที่จะหมดยกแล้ว นี่นะครับทูฟยูนะครับมวยมัน สนั่นเมืองแล้วก็พรุ่งนี้นะ
ครับ
มวยสากลนะเออคุณเบียรัตน์วชีระรัตนวงศ์นะครับก็ที่นี่เหมือนกันนะ
ครับ ครับ
เวลาเหมือนเหมือนเดิม
ครับ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับให้ท่านได้ชมมวยสากลแนวหน้าไปเรื่อยฮะและอีกไม่นานเกินรอนะครับเราอาจจะได้มวยสากลที่เป็นแชมป์โลกอีกคนหนึ่งก็ได้ในประเทศไทยในนามของ เพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับนี่เลยครับภาพประทับใจใน กติกาของไม่มีนะครับไม่มีกติกาแต่ว่ารู้ว่า รู้ว่าใครรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับรอกรรมการผู้ตัดสินบนเวทีก่อน ดูใบที่สอง แล้วก็ข้ามมาใบสุดท้ายนะครับ แล้วก็ตามระเบียบนะครับไม่มีปัญหาเลยทีเดียวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเพชรแสนแสบนะครับสจต้องปราจีนชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์ออกกิจเกษมไปอย่างขาดลอยนี่แหละครับมีแน่เสยๆเป็นพี่เลี้ยงให้น้ำอยู่ด้วยนี่ นี่นะครับมวยมันสนั่นเมืองทุกวันอังคารขอบคุณมากเลยครับ